ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ทิดบ้วนบางประมา มาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดนาทิดบ้วนคุยสาระแทรกวิชามีเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้ผมทิดบ้วนอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะฮะ มาคุยกับท่านและก็ต้องขอบพระคุณแฟนๆรายการมากทีเดียวตั้งแต่เมื่อผมเปิด ไลน์โดยเฉพาะ นะว่าใช้ไลน์บ้วน 2494 ก็ปรากฏว่ามีแฟนๆรายการเนี่ยนะครับ ส่งไลน์กันมาเยอะแยะจนกระทั่งผมเนี่ยอ่านไม่ทันตอบไม่ทันนะฮะคำว่าตอบไม่ทันหมายความว่า ผมก็จะ รับท่านเป็นเพื่อนแล้วก็ ส่งสติกเกอร์ว่าได้รับข้อมูลแล้วนะแต่ว่าไอ้นั่งพิมพ์ตอบกันยาวๆนะยังไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ ก็ได้โปรดรับทราบด้วย ทีนี้วันนี้ก็หนึ่งในไลน์นั้นนะฮะก็หลายวันแล้วล่ะเนี่ย ก็คือท่านที่ชื่อใช้ชื่อว่าคุณตุ๊ก ออนอนง นะฮะท่านก็เขียนมาในข้อความไลน์นะครับ บอกสวัสดีค่ะอาจารย์ เป็นแฟนรายการอาจารย์แล้วก็บอกชื่อมานะครับ ท่านเป็นหม่อมราชวงศ์ด้วยนะฮะ มีลูกสาว ทำร้านอาหาร ประเภทไฟน์ ดินนิ่ง นะฮะเขาสนับสนุนวัตถุดิบ จากเกษตรชุมชน ตอนนี้อยากจะจ้างที่ปรึกษาดูแลประสานงานกับกลุ่มเกษตรชุมชน และดูแลผักอินทรีย์ที่จะปลูกเองค่ะ ไม่ทราบ อาจารย์มีลูกศิษย์ที่พอจะแนะนำได้ไหมคะ อันนี้ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า แม้เดี๋ยวนี้นี่ ไอการหาลูกศิษย์ส่งไปให้ ทำอะไรนี่บางที ก็ยากและอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้เป็นอาจารย์มา10 กว่าปีแล้ว10 ปีแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ห่างเหินจาก คนที่จบใหม่แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะ คือผมเนี่ย จะเล็งไว้เลยตั้งแต่ปีหนึ่งเลยแหละ นะว่าคนไหนใครมีหน่วยก้านดีเหมาะสม ที่จะส่งไปอยู่ตรงไหนอย่างไร นะครับแล้วก็มักจะ ก่อนจะไปก็จะมีการฝึกอบรมพิเศษให้ นะฮะว่า เวลาไปเนี่ยไอ้ความรู้มันก็ส่วนหนึ่งไอ้ความเป็นผู้เป็นคนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง นะแต่ว่า ในยุคหลังนี่ไม่กล้า ส่งใครไปหาใครเพราะว่าคนมันก็ปรับเปลี่ยนได้นะแต่ว่าที่จริงเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่า ความจริงก็ มันก็ ถ้าตอบตรงไปตรงมาก็คืออันนี้คงหาให้ท่านไม่ได้นะในเรื่องลูกศิษย์แต่ว่าออกอากาศแบบนี้เผื่อใครสนใจในกลุ่มก็ลองสิครับนะฮะที่จะให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันแต่ผมอยากจะคุยอย่างนี้ ฟังดูเนี่ยเหมือนว่าวันนี้ มีร้านอาหารและร้านอาหารเนี้ย มีชุมชน นะฮะที่ทำการเกษตรอยู่แล้วท่านก็ไปช่วยซื้อนะฮะ และก็อยากจะให้ ได้ใครสักคนไปเป็น คอยให้คำปรึกษากับชุมชนนี้ในการเพาะการปลูกที่ถูกต้อง นะฮะ อันนี้ผมไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ ก็จะบอกว่า ไม่ไปหาใครที่ไหนก็ ลองบอกมาหน่อยว่าชุมชนเนี้ยอยู่ที่ไหน แล้วผมเองเนี่ยจะลองแอบไปดูให้ก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้คิดมูลค่าเป็นเงินเป็นทองอะไรต่ออะไรทั้งสิ้น นะฮะหรือท่านเองเนี่ย จะเป็นผมจะให้คำปรึกษาผ่านท่านแล้วท่านก็ไปให้คำปรึกษากับชุมชนนี้ ก็ได้แบบนั้น มันมีอยู่คำหนึ่งนะครับที่ท่านเขียนมาบอกว่า และดูแลผักอินทรีย์ที่จะปลูกเอง นะฮะ ผักอินทรีย์ นะครับอันนี้ถ้าแปลมาจากคำว่า ออร์แกนิกอินทรีย์ นะครับ แต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าเป็นผักที่เกิดจากการทำเกษตรอินทรีย์ คราวนี้จะเป็นเรื่องใหญ่เลย นะครับ เพราะว่า ยาก นะยากแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้ นะ ผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่า เอาอย่างนี้ไหม ผมเนี่ยเป็นคนที่กล้าโม้เลยว่า คำว่าเกษตรปลอดภัยเนี่ยผมเป็นคนปล่อยออกไปในประเทศไทยเองว่าเมื่อตอนที่เริ่มมีเกษตรอินทรีย์ใหม่ๆแล้วผมคิดว่าต่อไปคงจะยุ่งมาก นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับ อย่างระบบโน้นระบบนี้เนี่ย ผมก็บอกว่าเอาแค่ว่าทำเกษตรปลอดภัย ถ้าเราใช้คำว่า เราผลิตวัตถุดิบหรือเราผลิตพืชผัก ปลอดภัยถ้าอย่างที่ร้านนะถ้าใส่ข้อความว่า อาหารเนี่ยผลิตโดย พืชผักปลอดภัย อนามัยครบถ้วนนะแค่นี้นะพืชผักปลอดภัยอนามัยครบถ้วน เท่านี้ผมว่าโอเคเลย ทีนี้ผมลองเล่ารายละเอียดให้ท่านฟังนิดนึงนะใครเคยฟังแล้วก็ขออภัยด้วยนะ คือระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ย ถ้าจะทำจริงๆนะถ้าเกษตรอินทรีย์นะ คือว่า ดินที่จะปลูกเนี่ย ต้องมีการพักดินไว้ นะและแต่ชนิดพืช บางชนิด ปีกว่า2ปีบางที4ปี5ปี คือเขารังเกียจ ปุ๋ยเคมี ซึ่งที่จริงมันไม่น่ารังเกียจหรอกนะเพราะปุ๋ยเคมีก็เป็นธาตุอาหารพืช นะแล้วทุกอย่างในโลกก็เป็นเคมีหมดแต่ว่าเอาละเขารังเกียจ นะทำไมรังเกียจผมก็พูดคิดเองนะ ว่าไอ้ระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นระบบที่เขา กีดกันทางการค้าโดยเอาสเปคมาเป็นข้อเงื่อนไข นะ ทีนี้ หนึ่งต้องพักดิน อันที่สอง นะคือ เวลาเราปลูกเนี่ยพื้นที่ปลูกเราจะต้อง มีอะไรต่ออะไรเนี่ย สมมติมีพืชหรือมี กำแพง นะกำแพงจากพืชหรือกำแพงจากอะไรต่ออะไร เพื่อป้องกัน ไม่ให้ละออง สารเคมีจากที่อื่นๆเนี่ย เข้ามาโดนพืชของเราเลย นะฮะนั่นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมหยิบมาเฉพาะเรื่องใหญ่ๆ แน่นอนที่สุดปุ๋ยเคมี เขาไม่ให้ใช้เลย นะฮะ ปุ๋ยเคมีไม่ให้ใช้เลย แล้วก็ เรื่องของ สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช ที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์ เขาไม่ให้ใช้เลย นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ ที่จะเอามาปลูก ต้องเป็นพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่ผลิตมาจากระบบอินทรีย์เท่านั้น จะไปเอาพันธุ์พืชที่ผสมพันธุ์กันตัดต่อยีน บ้านเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว นะฮะหรือว่าสัตว์เนี่ยถ้าสมมติว่าจะเลี้ยง จะเป็นสัตว์ผสมเทียมไม่ได้ต้องปล่อยให้สัตว์ขึ้นกันเองปี้กันเองอะไรอย่างนั้น นี่ครับเป็นเงื่อนไขซึ่งข้อนี้ หนักเลยละ เพราะฉะนั้นอีตอนเริ่มต้นเลยที่จะทำนะคุณจะไปหามาจากไหนนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำคุณภาพน้ำคุณภาพดินอะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นเรื่องที่โอเครับได้ แล้วก็ ถามว่าไม่ใช้สารเคมีเลยใช่ไหม ใช้ครับ แต่สารเคมีที่จะใช้ ต้องเป็นสารเคมีที่มาจาก ธรรมชาติ จากพืช โดตินหางไหลใบยาสูบใบสาบเสือใบบอระเพ็ดอะไรต่ออะไรเอามาอัดมาค้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้โดยย่อนะท่าน ลองเข้าไปค้นดูว่า เกษตรอินทรีย์ หรือการผลิตเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเลย เพราะฉะนั้น ถ้าระบบเกษตร ที่ ค้าขายกันในระดับนานาชาติเนี่ยนะครับ เขาเรียกเกษตร GAP คือ Good Agricultural Practice หรือถ้าจะแปลแบบไทยๆก็คือเกษตรที่ดี นะครับ ชื่อว่าเกษตรที่ดี เดี๋ยวนี้เรียกอย่างนั้น สมัยก่อนเรียกว่าเกษตรดีที่เหมาะสม นะฮะ อันนี้เป็นระบบเกษตรที่ ใช้ปุ๋ยเคมีได้ไหมได้ใช้สารเคมีได้ไหมได้ นะฮะแต่เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว พิษตกค้างจากสารเคมีนั้นต้องไม่มี นะต้องไม่มี และเวลาปลูก นะคุณภาพน้ำ ต้องมาตรฐานไม่มีสิ่งที่เป็นพิษภัยเจือปน คุณภาพดิน ต้องปลอดจากพิษภัยจากสารโลหะหนักอะไรต่างๆ และเมื่อปลูกจะต้องมีการจดบันทึก ว่าปลูกวันไหนใช้ยาอะไรใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่เก็บเกี่ยววันไหนนะแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์หรือ QR code เขาสอบกลับได้หมดเลยครับว่าพืชเหล่านี้ที่เราผลิตออกมาเนี่ย มัน มีมาตรฐานความปลอดภัย นะฮะอย่างไรเขาอยากรู้อะไรเนี่ยเขาสืบกลับได้ นะนั่นหมายความว่าเมื่อเก็บเกี่ยวมาแล้วผลผลิตก็ไม่ใช่ว่าเก็บเกี่ยวมาแล้วมาวางไว้กับพื้นดินมาอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะฮะคงไม่ได้ นะครับต้อง มีระบบเก็บเกี่ยวและระบบขนส่งที่ปลอดภัยรวมไปจนกระทั่งถึงผู้ปฏิบัติงานไม่ติดโรคติดเชื้อไม่เป็นวัณโรคเป็นโรคติดต่อที่จะติดไปยังผลิตผลการเกษตรได้เหล่านั้นอันนี้ผมอธิบายโดยย่อนะครับ นี่ก็คือ เกษตรที่เราเรียกว่าเกษตร GAP นะฮะซึ่ง อันนี้ก็ถือว่ายากไหมก็ยังยากอยู่นะ เพราะว่าทุกคนที่ปลูกไม่ใช่ว่าได้ GAP กันทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ดั้งแต่เดิมบ้านเราก่อนที่จะมีระบบอะไรมาเนี่ย เราก็ ปลูกแบบ โบราณเลยก็ปลูกแบบธรรมชาติ แมลงกินมั่งโรคกินมั่งอะไรมั่งได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะต่อมาก็มีเกษตร บางคนก็เริ่มกลัวเพราะว่ามีคนเนี่ย ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบไร้สตินะไม่ถูกต้อง นะทำให้มีพิษตกค้าง ของสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้เยอะ นะ เราก็รณรงค์ว่า ให้ทำเกษตรปลอดสารพิษนะฮะ ก็พยายามแนะนำว่าก็ทำเกษตรปลอดสารพิษก็คือ ไม่ใช้บางคนเขาก็บอกไม่ใช้เลย ไม่ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชเลย แต่ว่าใช้ปุ๋ยเคมีได้ไหมได้ นะครับนั่นคือเกษตรปลอดสารพิษ นี่ต่อมา ก็บอกว่า เฮ้ยมันจำเป็นนะเพราะว่ามันมีทั้งโรคทั้งแมลงมันระบาดมาแล้วก็มันก็จะขาดทุนนะเวลาปลูกมันก็ไปไม่ไหวเมื่อคนไม่สบายก็ต้องรักษา นะฮะต้องดูแลรักษา เราก็เลยบอกถ้างั้นทำเกษตร ปลอดภัยจากสารพิษ เกษตรปลอดภัยจากสารพิษนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีได้ ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้ แต่ใช้ถูกต้อง ทั้งใส่ปุ๋ยทั้ง ใช้สาร เคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชและเมื่อถึงวันเก็บเกี่ยวนั้น สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชเหล่านั้นเนี่ย นะฮะ ไม่มีตกค้างอยู่ในผลผลิตนั้นแล้วเพราะว่าสารเคมีมันก็ไม่ได้อยู่ชั่วกัปชั่วกัลป์นะครับ นะเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็อยู่7วัน15วัน นะยาวสุดก็ไม่เกิน30วันมันก็รู้สึกจะเหลืออยู่ชนิดเดียวแล้วมั้งนะฮะ นั่นนะครับก็มีเกษตรปลอดภัยจากสารพิษ และถ้าสูงขึ้นไปอีก ก็คือเกษตร GAP ที่ต้องมีการจดบันทึกมีอะไรต่ออะไรเนี่ย ที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะ บีบเงื่อนไขกันเยอะไปอีกก็คือเกษตร อินทรีย์ไปนู่น แต่ผมเคยไปกินอาหารนะแต่ไม่ขออนุญาตไม่ระบุร้านหรอก ที่เวลาเขาทำร้านอาหารแล้วเขาก็มีเป็นแปลงผัก ปลูกอยู่ แล้วเขาก็อ้างว่าเกษตรอินทรีย์ ก็ขายแพงๆอะไรเนี่ยนะ แต่ผมก็เรียนว่าผมไปดูแล้วไม่ใช่เกษตรอินทรีย์ เพราะว่าถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์คุณจะมาปล่อยแปลงโล่งๆโล้นๆนะ มองจากกระจกที่นั่งกินร้านอาหารแล้วมองเห็นเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมก็เคยไปกินที่เชียงใหม่ เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์ เพราะว่าดูจาก ผู้คนเดินเข้าไป เอา อะไรต่ออะไรเข้าไปปนเปื้อนอะไรมันไม่ใช่ แต่ว่าไอ้คำว่าอินทรีย์เนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าปลอดภัย ซึ่งว่าไม่จริงอีกนะ ต่อให้เป็นอินทรีย์มันก็ไม่ปลอดภัยถ้าเผื่อว่า คุณไปเอาของที่ เอามาใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานมันก็ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นผมว่าคำใหญ่คือคำว่าเกษตรปลอดภัย นะฮะงั้น แต่ว่าถ้าเราบอกว่า เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราอยากจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ นะหลายคนเนี่ยใช้แค่ปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่ ใช้ปุ๋ยคอกใช้ปุ๋ยหมัก ซึ่งมันต้องใช้อยู่แล้วล่ะครับ ไม่ว่าคุณทำเกษตรระบบไหนมันก็ต้องใช้ แต่ ไอการเอาปุ๋ยอินทรีย์มาใช้มาใส่ก็ไม่ได้แปลว่าดีตลอดนะ อย่างเช่นถ้าคุณปลูกพืชผักแล้วคุณใช้ปุ๋ยอินทรีย์เยอะเกินเนี่ย ดินมันจะฉ่ำมันจะแฉะมันจะชุ่ม ต้นไม้ก็อยู่ไม่ดี นะฮะหรือบางครั้งไปเอาปุ๋ยอินทรีย์ที่มันมีเชื้อโรคติดมานะฮะทั้ง โรคพืชนะโรคที่เป็นกับต้นไม้หรือจะมีแมลง ปะปนเข้ามาเยอะแยะเนี่ย มันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดี นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมพยายามจะ อธิบายความให้ฟังนะฮะ ทีนี้ ผมก็อยากจะบอกว่า สมมุติ ถ้าเกษตรกรที่ปลูก แล้วก็เป็นเกษตรกรอยู่กี่ราย นะสมมติ6ราย7ราย8ราย10รายที่ส่ง วัตถุดิบให้กับทางร้าน แล้วอยากจะอบรม เกษตรกรกลุ่มเนี้ย ว่า ให้เกิดให้ผลิต แล้วปลอดภัย นะเพื่อทางร้านจะได้มีวัตถุดิบที่ปลอดภัย นะครับอย่างเนี้ย ผมไปอบรมให้ได้นะ ถ้าไม่ไกลเกินนะฮะ ถ้าไม่ไกลเกินแต่ว่าคิดว่าไกลเราก็มีระบบที่จะ คุยแล้วก็ เอาไปเปิดให้เขารับทราบได้เพราะว่าไอ้ความ ที่จะดำเนินการในเรื่องที่จะให้เกิดความปลอดภัย กับผู้บริโภคเนี่ยมันเป็นเรื่องหน้าที่ทุกคน ทีนี้เดี๋ยวนี้นะครับ พูดถึงการปรุงอาหารเนี่ย บางทีเราได้วัตถุดิบเราคัดวัตถุดิบมาอย่างดีเลยนะ ผมก็บอกว่า มันก็ยังต้องปลอดภัยอีกจากการปรุงนะ จากการทำอาหารเนี่ยนะฮะ ก็อันนี้ก็ฝากไว้เป็นวิธีคิดนะครับก็ขอบพระคุณขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณตุ๊กนะครับท่านหม่อมราชวงศ์นะฮะ ทีนี้ ที่ ส่งมา ที่ผมได้อ่านเนี่ยนะฮะ มีชื่อร้านด้วยนะ แต่ว่า ผมไม่กล้าอ่านออกไปว่าไม่รู้จะให้ออกสู่สาธารณะได้ไหม หรือว่าถ้าเผื่อคุณตุ๊กท่าน บอกว่าไม่รังเกียจที่จะให้อาจารย์ช่วย ชวนคนไปกินอาหารที่ร้านอะไรเนี่ยบอกมาเลยนะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ต้องการนะเขาบอกว่าโอ้ยขายดีอยู่แล้วมันยุ่งอยู่แล้วอาจารย์มาพูดทำให้ทำไม่ทันบริการไม่ถึงทำให้เดือดร้อนอย่างนี้ผมก็ไม่กล้าพูด ใช่ไหมครับเหมือนอย่างบางร้านเนี่ยผมพูดได้ นะอย่าบอกว่าผมไปกินสเต็กที่ร้านสวนลักษณา สวนสเต็กบางพูสวนลักษณาอย่างเงี้ย เขาอนุญาตให้พูดผมพูดได้ นะฮะ ทีนี้ถ้าคุณตุ๊กได้กรุณาให้ผม พูดได้เนี่ยนะฮะ ก็ได้โปรดบอกมาผม มาด้วยนะที่จริงผมก็ควรจะไลน์ถามไปตั้งแต่แรกแล้วผมลืมในขณะที่กำลังพูดเนี่ยผมก็พิมพ์อะไรไม่ได้เพราะว่ายังแยกประสาทไม่ออก นะฮะ ครับอันนั้นก็เป็น เรื่องของ ข้อคิดที่ผมให้ในเบื้องต้นนะ ผมก็ได้ตอบไปแล้วนะที่จริงนะบอกว่าเกษียณมานานแล้วครับเกษตรอินทรีย์จริงๆทำยากครับเงื่อนไขมาก ทำแค่ อ๋อผมพิมพ์ผิดนะฮะแค่ GM ที่จริงก็ว่า GAP นะผมพิมพ์เป็น GM ได้ยังไงไม่รู้นะฮะ ต้องแค่ GAP ก็ใช้ได้ไหมโปรดติดตามทางคลิปเสียงครับยังไม่ระบุวันท่านก็บอกว่าขอบพระคุณมา ลูกสาวอยากทำแค่สวนครัวเล็กๆอ๋อ ถ้าทำแค่สวนครัวเล็กๆปลูกผักใช้เองในบ้านอาหารเขาพยายามสนับสนุนเกษตรกรพื้นบ้านทำร้านอาหารให้เป็น Zero Waste รักโลกประมาณนี้โอ้สุดยอดเลย นะอันนี้ฝากไปขอบคุณ ลูกสาวด้วยนะฮะเยี่ยม ความคิดอย่างนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมอธิบายความตรงนี้เพิ่มเติมให้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ วิธีการทำ พืชผักสวนครัวหรือจะปลูกผักไว้ใช้เองที่ร้านก็ตามนะครับ ลำดับแรกเนี่ย เรามีการปลูกผักได้หลายชนิดซึ่งเดี๋ยวถ้าเวลาไม่พอไปติดตามฟังกัน ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับคืออย่างนี้ ลำดับแรกเวลาเราปลูกผักเนี่ย เคล็ดลับในการปลูกผักคือต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์เยอะๆครับ นะไร่หนึ่งเนี่ยเขาใช้ประมาณ 2-4 ตัน เพื่ออะไรฮะเพื่อความร่วนซุย นะฮะเพื่อความร่วนโปร่งซุยเพราะว่าแปลงผักนั้นต้องการความร่วนซุยเนี่ยมาก นะฮะ เวลาเราสับดินเข้าไปฟับเนี่ยนะฮะมันดีเวลาลดน้ำน้ำซึมวุบเลยเนี่ยนะแล้วก็จะอุ้มน้ำไว้ได้ดีด้วย แล้วก็ ในแง่ของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ถ้าไม่แน่ใจว่า มันจะปลอดโรคปลอดเชื้อไหม อาจจะเอาเชื้อไตรโคเดอร์มา นะฮะหรือจะเป็นแบซิลัสซับทิลิสหรือไปขอที่กรมพัฒนาที่ดินก็จะมีซุปเปอร์พอด3นั่นแหละครับมันจะมีทั้งแบซิลัสซับทิลิสกับ ไตรโคเดอร์มาอยู่ก็เอามาคลุกดินอันนี้จะช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราสาเหตุโรคพืชในดิน นะครับอันนี้ก็เป็น พื้นฐานเลยว่าถ้าจะปลูกพืชผักต้องทำแบบนั้น นะฮะ ทีนี้ เวลาปลูกไป นะฮะ ถ้าเป็นพืชผักกินใบ เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงหน่อย นะฮะ18 8 8นะฮะ25 7 7หรืออะไรประมาณอย่างนี้ นะครับถ้าเป็นพวกพืชผักกินใบ นะฮะ ถ้าเป็นพวกที่ ออกดอกติดผลตอนเล็กใช้18 8 8พอโตขึ้นมาหน่อย เราก็อาจจะปรับไปใช้ปุ๋ยสูตร12 24 12นะฮะ แล้วก็พอเริ่มติดผลก็อาจจะสูตรเสมอแต่ว่าถ้าต้นมันยังใบสมบูรณ์ต้นเขียว ติดผลเป็นไปตามปกติ เราก็ไม่ต้องไปกังวลที่จะต้องไปใส่ปุ๋ยมากนัก นะ อันนี้ก็ทีนี้พอเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ถ้าเราพูดคำว่า zero waste ก็คือว่าไม่ให้มีสิ่งเหลืออยู่เลย นะพอเราตัดผักมาใช้ใบผักที่เราแต่ง ออกมา เราก็เก็บไว้ นะ แล้วก็ไอ้ต้นพืชผัก ที่เหลือค้างอยู่ ที่พื้นดินเราก็เก็บออกมา แล้วเราก็เอาของพวกนี้ ไปทำน้ำหมักชีวภาพได้ นะครับไปทำน้ำหมักชีวภาพได้เดี๋ยวรายละเอียดท่านวันหลังติดตามว่าน้ำหมักชีวภาพนั้นทำไงผมก็พูดไปบ่อยนะฮะ ไปทำน้ำหมักชีวภาพ อย่างนี้ครับ ทีนี้ปุ๋ยเวลาเราใช้ไป ใช่ไหมฮะ เราก็ปรับระบบในแปลงที่ปลูกเนี่ยแปลงนี้เคยปลูกพืชผักรากตื้น ปุ๋ยมันใช้ไปมันก็อาจจะถูกชะล้างลงไป อยู่ในระดับลึก เลยระดับ ราก พืชรากตื้นที่มันจะดูดกินได้ เราก็หันไปปลูกพืชรากลึก เช่น ผักกาดหัวไชเท้าอะไรนะฮะนะหรือจะเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่ที่รากมันลึกผักชีอย่างเงี้ย สลับ ในแปลงเดียวกันนี่แหละ นะฮะ สลับไปปลูกจากรากตื้นไปปลูกพืชรากลึกมันก็จะได้ไปดูดดึงเอาปุ๋ยที่มันอยู่ต่ำลงไปข้างล่างเนี่ยนะฮะเอาขึ้นมากิน ได้อีกอย่างนี้ก็เรียกว่าเราก็จะใช้ปุ๋ยอย่างเต็มที่แล้วการใช้ปุ๋ยเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องไปใช้เยอะแยะหรอก ใช้แต่น้อยแต่ว่าบ่อยครั้งและก็ให้มีหลักในการดูว่าถ้าพืชผักเรามันไม่ได้ปลอดมันไม่ได้แสดงอาการขาดธาตุอาหารอะไรเลยนั่นก็แปลว่า มันก็มีอาหารพอเพียงเหมือนคนกินเราก็ไม่ได้กินอิ่มมากมายก่ายกองเราก็กินพออิ่มใช่ไหมล่ะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่ดี แหมเนี่ยอยากโฆษณาจังเลยว่า อยากบอกจังเลยว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไร เดี๋ยวให้ผมถามอีกครั้งหนึ่งแล้วผมมาพูดให้ทีหลังก็ได้นะ มีคำว่าบ้านขึ้นต้นด้วยนะฮะ อ้าว นี่ก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะสอบถามไป เพิ่มเติมนะครับขอบพระคุณมากและขออภัยเดี๋ยวต่อไปเวลาผมพิมพ์นักก็ต้องหาแว่นดีๆเนี่ย ผมจะพิมพ์คำว่าทำแค่เกษตร GAP นั้นไปพิมพ์ว่าเกษตรแค่ GM นะครับอ้าวขอบพระคุณนะฮะ เดี๋ยวผมจะได้แจ้งไปว่าให้ ท่านได้ติดตามฟังเช้าของวันอังคารที่ 23 นะครับที่ผมนำมาตอบแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นผมจะคุยว่าการปลูกพืชผักในยุคปัจจุบันเนี่ย มันปลูกได้ หลากหลายวิธีการ นะฮะหลากหลายแบบนะครับแต่เมื่อกี้ที่เราพูดนะเราพูดว่าเป็นระบบเกษตร ปลอดสารพิษระบบเกษตรธรรมชาติเกษตรปลอดสารพิษ เกษตรปลอดภัยเกษตร GAP แล้วก็เกษตรอินทรีย์ นะครับ ขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะท่านมีคำถามอะไรก็ใช้ไปที่ ID Line นะครับ บ้วน 2494 ครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน